ชอบตัวนี้มา3 เดือนแล้วจากการศึกษาเนี่ยจังใดก็
ครับพ่อ
Goldenhorn พอบอกแม่บ้าน Goldenhorn
ตัวนี้เป็นเครื่อง4จังหวะเนาะพ่อ
แม่นแม่น
เป็นน้ำมันเครื่อง4 จังหวะ
ของ
น้ำมันเกียร์เป็นเบอร์90ฉีดเติม2หม่อง ลิตรหนึ่งกับ
สาเหตุ
0.7
ระยะเวลาเติม
ระยะเวลาเติมก็คือ รถไม่20ชั่วโมงแรก
20 ชั่วโมงแรก
ครับผมตามระยะการใช้งานเด้ต่อไปกะทุกๆ150อันนี้สิเน้นแน่จักหน่อยตัวนี้เป็นกองแห้งตัวนี้เป็นกองเปียก
อันนี้เป่าได้บ่
ตัวนี้เป่าได้ครับตัวนี้ล่าง
ตัวนี้ล่าง
เห็นปะตัวนี้เป็นอยู่ในนี้เป็นฟองน้ำ
ตัวนี้ล่างได้เห็นบ่
ได้ครับเอาน้ำมันเป็นซิ่งล่างเลยแล้วก็แห้งแล้วก็เอามาใส่ กับเติมมันเลยคือเก่าขอเบิ่งตัวนี้
น้ำมัน
ตัวล่างที่เป็นว่าวน้ำมันคือเฮาเปิดไว้เลยใส่งาน
แม่น ตัวเทิงตัวโชค
ตัวเทิงโชคแมนครับ สตาร์ทเปิด ดึงขึ้นมาอันที่เกาะเราจงทรง นี่ละขึ้น ตัวนี้เป็นเดินหน้าถอยหลัง เดินหน้านี่โต๊ะเผาตามนี่ โต๊ะไปหาลูกศรมันตัวนี้เป็นซาเร็วกับเต้ากับไตหรือวิโลให้ ตัวนี้เป็นเกียร์ปั้น ของทางหลัง
แบตเตอรี่
ครับผมขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะพรวนเอาเนื้อดินก่อนแล้วค่อยมาสาดให้ดูครับเราไปชมกันเลย
โอ้ยมันก็ง่ายตัว
แม่นครับ <laughs>
เบิ่งหน้าของบักวันนะ
ครับผมขอสัมภาษณ์พ่อจักหน่อยศึกษาอยู่โดนบ่
ก็ตัวนี้ก็ศึกษามา6เดือน
เบิ่งหลายบริษัทบ่
เบิ่งหลายบริษัทประมาณ4บริษัทตัวนี้ Goldenhorn ที่เบิ่งนี่ ลักษณะเด่นคือเป็นเครื่องค่อนข้างจะหนักนิดหน่อย
ครับผม
คันเครื่องหนักเวลาการทำงานมันจะ
มันจะเบา
เบา
ครับผม
นะครับแต่ว่าบางเครื่องนี่ผมเบิ่งแล้วมันน้ำหนักหน่อย
ครับ
เวลามาทำงานนี่มันรู้สึกว่าจะ
มันจะทรงตัวยาก
การใช้แรงคนที่เพิ่มก็เลยชอบตัวนี้มา3เดือนแล้วจากการศึกษานี่จั่งใดก็
ครับผม
โกลเด้นฮอร์น ก็บอกแม่บ้านโกลเด้นฮอร์นเป็น
ครับ
น่าสนใจ น่าอยู่ rate ที่ความสนใจสูงกว่าตัวอื่นนะครับ
ครับผม
ก็เลยตัดสินใจว่าน่าจะเอาตัวนี้
ครับ ใส่แล้วเป็นจั่งใดครับผลงาน
ก็ ถูกใจครับ
ถูกใจ
ถูกใจมากๆเลย
ครับ
รู้สึกเบามือนะครับเบามือ
เบามือครับรถเฮารับประกันเครื่องเกียร์1ปี นอกเหนือจากเครื่องเกียร์อุปกรณ์ภายนอกสึกหรอตามระยะการใช้งานเฮามีขายเฮาดูแลดีน้ำมันเครื่องบ่ขาดน้ำมันเกียร์บ่ขาดมีปัญหาเฮาก็สิปรึกษากันก่อนว่าซั่นเฮาก็เดี๋ยววิ่งออกมาเบิ่งให้ออกมาเบิ่งแล้วมันแก้ปัญหาอยู่นี่บ่ได้เฮาก็จะจำเป็นต้องเอารถเข้าไปแก้ไขอยู่ในร้านเรียบร้อยเฮาเอามาส่งคือเก่าการดูแลหลังการขายก็ตามสโลแกนอยู่ในคลิปที่พ่อเบิ่งบริการดีบ่ถิ่มบ่ป๋าหรือนอกจากเลยประกันไปแล้วปีนึงเฮาก็ดูแลหลังการขายตลอดการใช้งาน